Maybe you should take it slow.
โอเค ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่ผมในช่อง Jack Dragon Thai Roblox นะครับในเกม Pet Sim ภาค X เช่นเคยนะครับ ก็อัปเดตของล่าสุดนี่เป็นภาคที่ แปด ของผมนะครับ อัปเดตล่าสุดของวันนี้ก็ของของครั้งนี้ก็คือเป็นอัปเดตวันอัปเดตเป็นเมื่อวันอังคารเป็นอัปเดตเอ่อ add เครื่องใช่เครื่องอัปเกรดกับ add สัตว์มาใหม่ ก็เป็นตัว อะไรวะ จะเรียก tier อะไรดีวะ มัน <laughs> กากอังกฤษในบางคำศัพท์ด้วยล่ะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวอันนั้นให้ ก็สัตว์ตัวนี้จะสุ่มยากกว่า mythic หลายเท่าตัวเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่ในระดับ ที่อะไรวะ ผมจะขอเรียกว่าอะไรดีวะ เอาเป็น tier ม่วงไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าผม เพราะว่า <laughs> นั่นแหละนะ ซึ่งตัวนี้เป็นชื่อว่า เอ่อ Hugger Hugger Pumpkin Cat นะครับ ก็คือมันเป็นแมว pumpkin ตัวใหญ่นั่นแหละ ซึ่งมีคนได้ไปแค่เพียง หกสิบเอ็ด คน ซึ่งโอกาสเปอร์เซ็นต์ในการออกมันโคตรน้อย น้อยสุดๆอะน้อยมากๆ มันเลยออกยาก ก็นั่นแหละ ก็สิ่งที่อัปเดตมาใหม่ก็คือ เอ่อ Spooky Upgrade ก็คือจะเป็นการอัปเกรดของฮาโลวีน เกี่ยวกับ buff ก็คือจะช่วย อันนี้ก็อันบทแรกสุดก็คือเขียนว่าเป็น Mythic Pet Chance ก็คือเพิ่มโอกาสการออก Mythic แล้วก็ More Candy คือเอ่อการ เอ เอฟ เค จะเลือกอมเยอะขึ้น More Diamond จะได้เพชรเยอะขึ้น แล้วก็ Battle Re-Enchant อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แล้วก็ Regen Pet Chance ก็คือมันเพิ่มโอกาสการออกให้ โอเค แล้วก็ป้ายที่เขียนว่า you keep เอ่อ upgrade every more event คือง่ายๆก็ถ้าจะได้ให้ผมเดาๆนะ คืออัปเกรดตัวเนี้ยมันอยู่ได้นาน คือมันอยู่ตลอดเลยคือถ้าอัปเกรดจนตันแล้วนะ อยู่ถาวรเลย ซื้อค่าอัปเกรดค่อนข้างจะแพงเลยล่ะแต่ก็แลกกับการที่ว่า เอ เอฟ เค ง่าย ส่วนในการอัปเดตครั้งนี้ก็คือคูณสองอีเวนต์ก็คือเป็นคูณสองแอนทุยคูณสอง candy นะครับ ก็คือ เพิ่มลูกอมคูณสองอ่า นั่นแหละ ลูกอมคูณสอง แล้วก็อะไรวะ เหมือนผมไปอ่านในในบทความที่เขาเขียนไว้เหมือนเขาจะคูณเกี่ยวกับพวกเงินไปคูณสิบคูณเงินคูณสิบด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันคูณได้เยอะกว่าเดิมนะ มันได้เยอะเพราะปกติเวลาที่ผม เอ เอฟ เค มันได้น้อยมากอะโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องคูณเดี๋ยวมาอีกทีแล้วกัน มาอัพมาอัปเดตตรงที่ล่าล่าสุดที่มันมาใหม่ก็คือจะเป็นรถพ่อค้ารถพ่อค้าจะอยู่ตรง ตรงของเอ่อ volcano หรือตรง cave นั่นแหละครับ ก็เป็นทางประตูไปโลกแฟนตาซี ซึ่งจะมาจอดอยู่ตรงนี้นะ จะมาจอดตรงนี้ ซึ่งรถพ่อค้านี่จะมาก็คือ ตอนเที่ยงเที่ยงและเที่ยงคืน ของทุกวัน แล้วก็พ่อค้าคนนี้จะลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่อยู่ในนั้นเลย ใช่ จะลดราคา ราคานั้นจะถูกมาก คือถูกสุดๆอะใครที่สนใจในการซื้อของพ่อค้าก็นั่นแหละนะ ก็มันจะถูก แต่ผมไม่ทราบว่ามันจะอยู่ มันจะอยู่ มันจะหายไปพร้อมกับอีเวนต์ไหม อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ อืม นั่นแหละ แต่อัปเดตเนี้ยเป็นอัปเดตที่น้อยนะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก อืม เนี่ย ก็เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างจะน้อยด้วยล่ะ ก็คงต้องรอแล้วล่ะว่า ไม่รู้นะว่าเกมมันถ้าอัปเดตอีก ไม่รู้มันจะมีเสาร์นี้อีกไหมนะ ถ้าเสาร์นี้ก็คือเกมมันอัปเดตหลายวันมากเลยนะ หลังจากเหตุการณ์ที่ Roblox ล่มอะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนนะ อุ้ย ลืมบอกไปเลยว่า มีกล่องใหม่ๆ มันจะเป็นเอ่อ อะไรวะ กล่องของขวัญอะ ใหญ่ๆอะ ไหนวะ โอเค ผมต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ พอดีเมื่อกี้มีธุระ เอ่อ มันกี้มีปัญหาอะไรนิดหน่อยก็เลย หาย หยุดไปเมื่อกี้ โอเค ก็ เอ่อ มันจะมีของขวัญนะครับ ก็คือเป็นกล่องของขวัญ อันใหญ่ ห้า trillion เนี่ยแหละ มันจะเป็นของขวัญ princess มันจะ อะไรวะ <laughs> นั่นแหละ ก็คือตีจำไม่ผิดว่าจะได้เพชรนะ ผมเคยตีไปรอบนึงจำไม่ได้ละ นานๆทีมันจะโผล่มาให้เห็นน่ะ ไม่นานทีหรอก ผมไม่รู้โอกาสการเกิดมันจะเท่ากับของ พัมกินไหมนะ ผมไม่รู้อะ ส่วน ป๊อปคูณสิบผมก็กำลังสงสัยอยู่นะว่าปกติตีผมได้รอบเท่าไหร่วะ เห็นมันคูณเงินด้วยอะ เนี่ยครับเนี่ย ปกติผมได้สี่แสนห้าแสนมันได้ตั้งสองจุดห้าล้านอะ คือมันคูณเยอะมากๆอะ ใช่ จากปกติมันไม่คูณเยอะเท่านี้ไง มันจะไม่คูณเยอะเท่านี้ ปกติผมว่ามันไม่คูณเยอะเท่านี้นะ เหมือนเขาน่าจะ เอ่อ เป็นอีเวนต์นะ น่าจะเป็นการบัฟมัน ให้มันคูณสิบเข้าไปมั้ง ผมไม่รู้มันคูณไปเท่าไหร่นะ ผมไปอ่านในข้อมูลผมไม่รู้มันเขียนไว้สิบนะ ก็นั่นแหละ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆอะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีเรื่องในการ โอ้โห เขาใช้กล่องกันหมดเลยไม่เป็นไร เหมือนว่า เอ่อ บิ๊กเกมเขาจะอัปเดตระบบการเก็บเงินมาใหม่นะ เพื่อให้ตัวเกมมันดูไม่แหลกหรือเปล่าเดี๋ยว ดูก่อน ถ้ามีบัฟไม่แหลกมันจะแหลกไหมอะ ลองดูก่อน พอตีโลกนี้เลยโดนล้าอีกแล้ว อะไรอีกโลกนึงก็ได้ เดี๋ยวผมขอลอง test หน่อยแล้วกัน นี่ครับ มันจะไม่มาเป็นก้อนๆนะ มันจะไม่ lag แล้ว คือ เรายืน เอ เอฟ เค ตีได้เลย เพราะว่าเหรียญเขาจะมาเป็นก้อนเห็นปะ มันจะ drop การ lag ขึ้น กล่องใหญ่มันจะไม่ lag แล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเขาเขาจะแก้ เขาจะปรับใหม่นะ ก็คือไม่ใช่แก้ดิ เขาปรับไม่ให้มัน lag ไง คือปกติเวลาที่เหรียญมันมา มันจะกระจายไง มันจะ lag มัน มันไม่ใช่กระจายดิ มันจะรวมกันเป็นก้อนๆอ่ะ มันทำให้เกมมัน lag อะบนโทรศัพท์อะ คือมันจะ lag มากไง ใช่ ใช่ มันนั่นแหละ มันจะเป็นก้อนแล้วก็มัน lag ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับคนเล่นโทรศัพท์ด้วย เพราะว่าบางทีตีกล่องแบบที่ว่าเราเราวันแบบเราสามารถตีแตกได้เลยแบบ one hit อะ แบบแป๊บเดียวระเบิดอะ เออ อย่างนั้นอะ มันก็เลย lag ไง ตอนนี้ก็ไม่ lag แล้วล่ะ ยืน เอ เอฟ เค ได้สบายเลย ไม่ lag ไม่มีปัญหาอะไรละ อัปเดตในสัปดาห์นี้มันน้อยเพราะว่าที่จริงอะมันเป็นมินิอัปเดตไง มันเป็นมินิอัปเดตที่จริงเขาจะตั้งใจ น่าจะอัปเดตอะไรมาใหม่เนี่ยแหละ แต่ก็นั่นแหละนะ ซึ่งผมก็ว่าคงว่าผมคงไม่น่าจะได้แมวหรอก เพราะว่ามันสุ่มยาก แถมเปอร์เซ็นต์ออกยากกว่า mythic หลายเท่าตัว ถ้าจะแบบไปหาแลกเขาก็เหนื่อยเลยล่ะ มันยากไง ก็นั่นแหละนะ ก็ เออ ลืมบอกไปผมไปซื้อ game pass มาด้วยล่ะ ก็ game pass แค่ใส่กระเป๋าแล้วแหละ สุ่มนั่นแหละนะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เพราะว่าปกติแล้วในอัปเดตเนี้ย อัปเดตฮาโลวีนอะ อีกอย่างผมไม่รู้ว่าอีเวนต์มันจะสิ้นสัปดาห์นี้หรือว่าจะไปสิ้นในอีกสัปดาห์หน้านะ เพราะว่าตอนนี้คนใส่ก็ฟูๆกันหมดแล้วล่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จะเจอกันในวิดีโอใหม่